วันนี้มาทำบุญ ที่วัด ภูผาแอก ร่มรื่นนะคะ เป็นวัดป่า ผู้ใหญ่นิ่มพามาค่ะ แล้วก็คุณยายอุ่น เป็นโรงครัวนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปถ้ำภูหลวงนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ วัดถ้ำภูผาแอก เราจะไปสำนักภูหลวงกัน เราไปรถผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ออกจากวัดถ้ำภูผาแอกค่ะ คุณยายอุ่นนะคะ พามา อุ่นสมชื่อเลย อบอุ่นมากเลย คุณยายใจดีมาก คือเป็นพี่น้องกันเนาะยายเนาะ มันจะไม่จองมาหากันเนาะ
คือเป็นพี่น้องเดียวแต่ชาติหลัง
เนาะ มันสิลืมกันไปเลย
ถ้าอีกอันนี้นะ มันหังมันเหม็น มันขึ้นไปอีกนะ เพราะว่ามันจ้องคนโชคชลทิศมาเลย
เนาะ ทำบุญร่วมกันจะได้มาเจอกัน
ทำบุญร่วมกันแต่ชาติหลังผู้บอก
ค่ะ
มีเหม็นมา แถวชอสกุลมาก่อนโอ้ยอยู่แต่สิเหลือสิเหลือก็มาเมิด
มาเบิ ดเนาะแม่เนาะ
ยายเลยว่าเอาอีอันนี้หัง มันมีเหม็นมันตายแต่มาหังไปอันคืออันนั้นได
ยาย เขาเป็นนางฟ้ามาเกิด อุ้ยต้นยางต้นนี้
โอ้ยแต่บึกดำบันพุ่นเด้อ จักมันละลงมาเลยเด้เนาะ
<laughs> มันจะผุ
เป็นตาย่านเท่าใด
มันบ่ เวลามันล้มก็ต้องระวังเนาะ
เป็นตาย่านรถ
เพิ่นเป็นนางฟ้า เพิ่นมาแค่นั้นยาย
มาแค่นั้นแล้วจังหวะ
เพิ่นถูก เพิ่นถูก เพิ่นอาจจะทำผิดกฎสวรรค์อะไรแล้วก็ ลงมา อันช่วงระยะของเขาน่ะ กับของเรามันเวลาเขาจะต่างกันค่ะคุณยาย
ยายมาแปลกบ่หมาก็ไม่เห่าคนก็ไม่เห็นเพนเลยก็ไม่เห็นเลย
ค่ะ เพิ่น
ไม่ได้ยินเสียงร้องเสียงแรงเพนเลย
ลงมาใช้กรรมเสร็จแล้วเพิ่นก็กลับขึ้นสวรรค์เหมือนเดิม
แล้วก็อีกด้านหนึ่งกับพ่อแม่ที่มาเกิดเนี่ยกับมันเขามีลำไรเขามีหัวซ่าเนาะเขาปะปล่อยแล้วกับ